ตอนนี้ เราอยู่ที่บ้านผีสิง ข้างในจะมีผีไหมไปดูกัน
อืม
ทางมันค่อนข้างมืดนะลูก
ไม่ไหวแล้ว
นี่น้องยอมแพ้แล้ว โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ฝั่งนี้มีอะไร ดูนะ ตรงนี้มันจะมีอะไร มีอะไรหรือเปล่า
โอ้
อุ้ย อุ้ย
โอ้อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ตกใจ
อุ้ย ตามมาดูกันครับ นี่ เราอยู่บนสะพานนะครับ ยังไม่มีอะไร ที่แห่งนี้น่ากลัวมากครับ
ไม่ได้ยินเสียงเขาเอง ไกล
อุ้ย
คุณผู้หญิงกลาง
ข้างหน้ามีอะไรครับเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
ตาเขาเป็นอะไรครับท่านผู้ชม
เลย
อุ้ย คนนี้เขามีมีดด้วยนะครับ
โอ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตกใจ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
เฮ้ย
มีเสียงอะไรตุ้ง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  เดินมาครับเดินมาอย่างระวังครับ อุ้ย ตรงนี้ขยับ
เฮ้ย
ตรงนี้ขยับ
เฮ้ยดูสอง
อุ้ย ตรงนี้มีอะไรครับ
อะไรภูมิมาปะ
เดินไหม เดิน ลองยืนกันสิยืนสิ มีเด็กกอดเป็นลิงนะครับเนี่ยตอนนี้มีเด็กกอดเป็นลิงอยู่นะครับ มีเด็กกอดเป็นลิงอยู่นะครับเนี่ย ไปกันต่อ น้องอลิฟกลัวนะครับ
อืม
มองซ้ายมองขวาก่อนครับว่ามีอะไรหรือเปล่า แล้วก็จะมี ไฟ มีโลงศพนะครับ โอ้ ดูสิข้างในมีอะไร ว้าวว้าว
อุ้ย
น่ากลัวมากครับ ตอนนี้ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแวมไพร์ เขากำลังดูดเลือดนะครับท่านผู้ชม
โอ้ย
แวมไพร์ แล้วทางนี้ก็จะมีโลงศพนะครับ อุ้ย เริ่มได้ยินเสียงอะไรแล้วครับ เริ่มได้ยินเสียงร้องแล้วนะครับ
นรกนะ
นี่อะไรครับเนี่ย
เสียงนรก
อุ้ยนี่อะไรครับเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย ตอนนี้นะครับ ตัดสินใจลำบากแล้วมีทางเดิน3ทางเลย เราจะเริ่มเดินไปทางหนึ่งก่อนนะครับ
ไปทางนู้นสิทางนี้ยังไม่เดิน
เราจะเดินไปทางหนึ่งก่อนนะครับ
ทางออกเฉยๆอะ
ทางหนึ่งไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้
ทางออกเฉยๆอะ มันมีสามทาง
อุ้ย นี่จะมีศาลนะครับ
มีนาคว่าเนี่ย
แม่นาคยาวๆแม่นาคนะครับนี่ น่ากลัวจริงๆครับ อุ้ย
อุ้ยว้า
อุ้ย แน่ น่ากลัวจริงจริง อุ้ย
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เริ่มได้ยินเสียงเลย ในห้องนี้มีอะไรครับ
กลัวอะไร
ในห้องนี้มีอะไรครับอุ้ยมีกระดูก
เออ
มีโครงกระดูกด้วยนะครับ เริ่มได้ยินเสียงดนตรีแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ย เราอยู่กันที่นรกนะครับตอนนี้ โอ้ เขาทรมานกันมากเลยนะครับ อุ้ย เขาปีนต้นงิ้วครับ เป็นโครงกระดูกแล้วนะครับ และแล้วเราก็ถึงสวรรค์แล้วนะครับเนี่ย
เย้
แล้ววันนี้เราต้องลาไปก่อน
ถึงสวรรค์แล้วบ๊ายบาย
เมื่อกี้จับมือย่าแน่นเลยค่ะ
จับมือย่าแน่น
แทบกำมือ